โอเคครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ผมหาเรื่องเหนื่อยทั้งวันเลย พบกับผมอีกแล้วครับ กับชีพจรบนดิน DOI School ครับผม วันนี้นะผมก็ จะเอาต้น ต้นชมพู่นะครับ เอามาปลูกตรงนี้นะครับ อันเนี้ยผมตอนกิ่งมาได้เกือบเกือบปีแล้วนะ ไม่ค่อยว่างไปเอามาปลูกไง แล้ววันนี้ผมก็เลยหาเรื่องเหนื่อย ก็เลยไปตัดมาปลูกครับ โอ้โหดูรากนะครับ โอ้โหรากนี่ต้นโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ปลูกก่อน อันนี้ต้นใหญ่มาก ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะ นี่ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว ก็อีกไม่นานก็คงได้กินเหมือนกัน เขาเรียกว่าหาเรื่องเหนื่อยใส่ตัว สบายไม่ชอบ เดี๋ยวเรามาดูรากกัน โอ้โห ตอนรากมาหนึ่งปี นี่ครับผม รากก็เยอะมาก กำลังดีเลย โอเค อันนี้ผมก็จะใช้ ขุยไม้นะครับ เอารองพื้นด้านล่างก่อน เรียบร้อย เพราะต้นไม้ใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องรดน้ำให้มันชุ่มก่อน โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอเหลือต้นต่อไป เดี๋ยวผมค่อยไปปลูกไว้อีกที่นึง นี่อันนี้ก็ออกดอกแล้วนี่ ก็ปลูกอีกสัก ไม่กี่เดือนก็ไม่กี่วันก็น่าจะได้ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว อันนี้ก็รากเต็มที่เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนครับ ผมอย่าลืมนะครับ ผมชีพจรบนดินนะครับ คนขยัน ไม่อยากสบายนะครับ <laughs> โอเค ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ